บนโซเชียลแชร์ข่าวต่างประเทศ พาดหัวว่าสามีภรรยาตรวจเจอมะเร็งตับ ทั้งที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ หมอชี้สาเหตุเป็นเพราะผลไม้ที่กินประจำ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ข่าวที่บอกว่าเป็นมะเร็งตับเพราะกินผลไม้เป็นประจำนี่เป็นไปได้จริงเหรอครับ
เป็นความจริงบางส่วนนะคะ จริงๆแล้วการเกิดมะเร็งตับเกิดได้หลายสาเหตุ แต่อาหารก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ การพาดหัวที่บอกว่าเป็นมะเร็งเพราะกินผลไม้เนี่ยก็อาจจะทำให้คนตื่นกลัวว่ากินผลไม้ไม่ได้ แต่จริงๆก็คือกินผลไม้ที่เสื่อมเสียจากเชื้อราแล้วเชื้อราบางชนิดสร้างสารพิษได้อะฟลาท็อกซินก็เป็นหนึ่งในสารพิษที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ค่ะ
ข่าวดังกล่าวอ้างถึงเหตุการณ์พ่อค้าแม่ค้าผลไม้สามีภรรยาชาวเวียดนาม เป็นมะเร็งตับ ซักประวัติพบนิสัยการกินผลไม้ที่เหลือจากการขาย หั่นแช่ไว้ในตู้เย็น รวมทั้งมักแทะเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง
ซึ่งผลไม้หรือว่าธัญพืชเหล่านี้อาจจะมีการเจริญของเชื้อราที่สร้างสารพิษที่เรียกว่าสารพิษเชื้อรา ตัวที่เรากลัวที่สุดก็คืออะฟลาท็อกซินซึ่งเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งตับของมนุษย์โดยตรง
อย่างไรก็ตามการเกิดมะเร็งตับมีหลายปัจจัยและใช้เวลายาวนาน
การเกิดมะเร็งตับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ถ้าเกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสารพิษเชื้อราอย่างอะฟลาท็อกซินเนี่ยปนเปื้อนอยู่มากน้อยเพียงใด หรือว่าคนนั้นๆเนี่ยรับประทานความถี่แค่ไหน รวมถึงภาวะทางสุขภาพ แต่ถ้าเราพูดถึงการรับประทานอาหารแล้วทำให้เกิดมะเร็งตับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพิษที่เขาเรียกว่าพิษเรื้อรัง จะไม่ใช่การรับประทานแค่ 2-3 ครั้ง แล้วทำให้เกิดมะเร็ง แต่จะต้องเป็นการรับประทานต่อเนื่องเป็นหลายๆ ปีหรือหลายสิบปีนะคะถึงจะเกิดขึ้นได้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าอาหารจานไหนกล่องไหนมีเชื้อราและสารพิษนี้แล้ว
จริงๆเรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ถ้ามีการเจริญของเชื้อราให้เราสงสัยว่าเชื้อราชนิดนั้นๆอาจจะสร้างสารพิษที่เป็นอันตรายได้ ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าผลไม้มีราหรือว่าภาชนะบรรจุมีเชื้อราถึงแม้จะแค่บางส่วนก็ไม่แนะนำให้รับประทานควรจะทิ้งไปให้หมด จริงๆการเสื่อมเสียของอาหารมันไม่ได้มีเชื้อราอย่างเดียว อาจจะเกิดการเสื่อมเสียเนื่องจากแบคทีเรียก็เป็นได้ เช่นมีกลิ่นหรือว่าเมือกเยิ้มออกมา แต่สำหรับเชื้อราเนี่ยเรามักจะเห็นเป็นลักษณะเป็นปุยๆสีขาวหรือสีเขียว
แล้วรสชาติล่ะครับ
รสชาติบางครั้งไม่เปลี่ยนค่ะ อาหารที่รสชาติดีไม่ได้แปลว่ามันไม่มีเชื้อราหรือสารพิษเชื้อรา เพราะบางครั้งเนี่ยสารเหล่านี้ไม่ได้ทำให้รสชาติของอาหารเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือผู้บริโภคเองก็ต้องหมั่นสังเกต
กลิ่นหืนบอกได้ไหมครับ
ถ้ามีกลิ่นหืนนั่นเป็นตัวบ่งชี้ว่าเก็บมานานแล้ว ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าถ้าเราเก็บไม่เหมาะสม เช่นมีความชื้น หรือว่าเก็บที่อุณหภูมิสูง ก็จะมีโอกาสการเจริญของเชื้อราที่สร้างสารพิษพวกอะฟลาท็อกซินได้ค่ะ
แล้วอาหารชนิดไหนต้องระวังเชื้อราบ้างครับ
เหลักๆเลยเชื้อรามักจะพบในอาหารแห้ง
หัวใจของการเก็บให้พ้นเชื้อราคือต้องแห้งเพียงพอ
บางคนเนี่ยซื้ออาหารแห้งจะซื้อมาเป็นแบบแพ็คใหญ่ๆเพราะว่าราคาถูกแต่ว่ามีการใช้ทีละน้อยๆทำให้เราต้องมาเก็บเป็นระยะเวลานานโอกาสที่ความชื้นจะเข้ามาแล้วก็เกิดการเจริญของเชื้อราและเกิดการสร้างสารพิษก็จะมีเพราะฉะนั้นในช่วงการเก็บเนี่ยสิ่งที่แนะนำเลยก็คือพยายามเก็บให้ในบริเวณที่ไม่อับชื้นในบริเวณที่สะอาดแล้วก็ไม่ควรเก็บไว้เป็นระยะเวลานาน
การเก็บอาหารใส่ตู้เย็นช่วยป้องกันเชื้อราได้ไหมครับ
จริงๆแล้วอุณหภูมิต่ำเนี่ยจะช่วยชะลอการเจริญของเชื้อราได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับความสะอาดของตู้เย็นด้วยการทำความสะอาดตู้เย็นก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะลดการปนเปื้อนแล้วก็ลดการเจริญของเชื้อราที่สร้างสารพิษได้ค่ะ
ถ้าเจอเชื้อราในอาหารนำมาอุ่นร้อนช่วยได้ไหมครับ
ไม่แนะนำเลยนะคะอย่างกรณีของอัลฟาท็อกซินเนี่ยทนความร้อนสูงถึง 260 องศาเซลเซียสซึ่งสภาวะการปรุงอาหารเนี่ยเราขึ้นไปไม่ถึง 260 ต้มเดือดแค่100 องศาไม่พออยู่แล้วค่ะดังนั้นพอมันเกิดขึ้นในอาหารแล้วมันก็ยังคงอยู่
อาจารย์จึงแนะนำการเลือกซื้อเลือกรับประทาน
เลือกซื้ออาหารที่มีการระบุวันผลิตที่ชัดเจนและวันหมดอายุที่ชัดเจนแล้วก็บรรจุอยู่ในภาชนะที่ป้องกันความชื้นป้องกันออกซิเจนก็จะช่วยลดการเจริญของเชื้อราที่สร้างสารพิษได้ค่ะ
แต่สรุปแล้วข่าวที่แชร์ว่าเป็นมะเร็งตับเพราะกินผลไม้เป็นประจำนี่เป็นยังไงครับ
จริงบางส่วนค่ะก็ต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมและอย่างที่บอกก็คือการพาดหัวข่าวเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้การแชร์ต่อเข้าใจผิดได้ค่ะ
ตื่นตระหนกทำให้ตกใจ แต่ข้อเท็จจริงช่วยให้รับมืออย่างเข้าใจนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สงสัยไว้เสมอ เช็คให้แน่ ๆ ไม่ชัวร์อย่าแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม